สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าครับ วันหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง เดินมาครับ ครับกระต่ายตัวหนึ่งครับ กระต่ายสุดเจ๋ง ต่ายเดินมาและเห็นเต่า เดินต้วมเตี้ยมอยู่ กระต่ายเลยถามเต่าไปว่า ทำไมนายเดินต้วมเตี้ยมจัง กระเต่าเลยหัวเราะกระต่าย กระต่ายจงหัวเราะกระเต่า ฮ่าฮ่าฮ่า พรุ่งนี้มาแข่งกันไหมล่ะว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเลยมาแข่งกันเลยสิ วันรุ่งขึ้นต่อมา ติงติงติง ยกนี้ครับ จะเป็น คุณกระต่ายครับ คุณกระต่ายแต่วง เย่เย่กระต่ายมาแข่งแล้ว กระต่ายครับมีเสียงคนเชียร์เฮ้ยเย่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  เย่เย่เย่ นี่ฉันชนะชัวร์ไม่ต้องมาหลบเต่ากลับบ้านไปเถอะ ไม่ฉันจะต้องชนะ แต่ว่าฉันน่ะ ถึงว่าจะเดินช้าแต่ฉันก็มีความพยายามนะ อ้าวพูดออกมาเลย ฮ่าฮ่านายต้องแพ้ฉันแน่ เริ่มการแข่งขันแล้วครับ กระต่ายนำมาเลยครับ เต่าก็ตามมาติดๆครับ กระต่ายวิ่งแซงไปครับ เต่าก็ยังอยู่ที่เกือบที่เดิมครับกระต่ายก็ไปอีกครับ กระเต่าก็ยังอีกนิดนึงครับ กระต่ายก็ วิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว กระต่ายเห็นต้นไม้นะครับเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ครับก็ กระต่ายก็เลยนอนหลับฝันดีเลยครับ เต่าต้วมเตี้ยม ก็เลย เดินมาเรื่อยๆครับ พอกระต่ายตื่นมาเต่าก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ฮะ เต่ากระต่ายตกใจนะครับ เต่าอยู่ตรงเส้นชัยแล้วครับกำลังเดินไปอยู่ครับ กระต่ายรีบวิ่งมาครับอย่างรวดเร็วครับเต่าเข้าไปแล้วนะครับโอ้กระต่ายแพ้เต่าครับเสียคนดูลั่นเลยครับเฮ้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  ครับ กระต่ายก็ เสียใจมาก กระต่ายเสียใจครับ ต่ายเสียใจครับ เต่าก็มาปลอบนะครับ นี่คือกระต่ายครับ เต่าบอกว่า ไม่เป็นไรเจ้ากระต่าย ถึงแม้เจ้าพลาดแต่ว่าครั้งหน้าก็มีแข่งเรามาแข่งด้วยกันอย่างสนุกสนุกนะ อืมก็ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรประมาทคนอื่น นะครับ ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ชมอย่างยิ่งครับขอบ ขอบคุณครับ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 